ปรีชานะครับผู้บริหารของหงทอง .com ลอตเตอรี่ออนไลน์นี่มานั่งรับชมบรรยากาศสดๆเลยครับ ดีไม่ดีนี่เดี๋ยวจะมีข่าวดีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง JJ ปอไก่ชนครับ JJ ปอไก่ชนก็ที่บ้านท่าลี่ครับกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับโดยคุณจิ้น JJ นะครับ วันนี้ขอบคุณครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับสารสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ด789ครับคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ยกที่แล้วครับเกมของเพชรนทีแม่นอกต่อนอกดูช้ากว่าครับแล้วออกอาวุธน้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวดูในครับในประกบแล้วใหญ่เลยครับ ลูกแข็งแรงเดี๋ยวดูด้วยครับเอาสาดแข้งขวาไปก่อนครับ
ดูว่าต้องขยับเข้าหาไปยืนคุยไม่ได้นะครับเสียเปรียบช่วงเพชรบูรพาเบียดเข้าไปเจาะยางไปก่อนโอ้เพชรนทีนี่ก็เริ่มที่จะมีแข้งขวายาวๆโต้คืนแล้ววงในนี่เวลาจับนี่โอ้ดูว่ารูปร่างได้เปรียบใหญ่กว่านะครับดูจะตีได้ไม่ได้ถ้าตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
เดี๋ยวติดตามนะครับมาภาคแรกในการเจอกันนี่ ท่านที่เคยรับชมมาแล้วนี่อาจจะรู้ดีเลยครับคู่นี้หลายตลบครับผัดกันขึ้นนำผัดกันได้เปรียบครับเดี๋ยวต้องดูภาคนี้มาเจาะขาอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้คุณเอก
สะดุ้งไม่สะดุ้งเลยครับโดนขาไปมากๆตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วนะครับเตะเจาะล่างไปครับ เห็นอะไรหรือเปล่าครับเกมเตะเจาะล่างของเพชรบูรพา
เรียกว่าเจาะไปเรื่อยนะครับตั้งแต่ยกแรกๆนี่ไปรับเยอะๆไม่ดีเพชรนทีต้องขยันโต้โหโดนอีกแล้วเริ่มจะได้ใจแล้วเพชรบูรพาขยับเข้าไปวงในเตี้ยกว่านะครับจะสู้บนจับบนดูว่าจะกดตัวใหญ่ลงมาตีได้หรือเปล่าเอาละครับตอนนี้วงในไล่แขนกันอยู่เริ่มจะตีกันได้แล้วนะครับ
นี่ครับมา จับสวยด้วยกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้มาโอ้โหตีหน้าขาเอาจิกหน้าขามามันจะเสียดหรือเปล่ากรรมการแยกก่อน
ขยับเข้าไปเรื่อยแข้งขวาเกี่ยวไว้โอ้โหจะโต้คืนแต่ก็เอาแล้วครับเริ่มจะเปิดเกมเหมือนกันเพชรนทีเบียดเข้าไปวงในยกเข้ามานี่เห็นชัดนะครับเพราะตัวใหญ่แต่ว่ามาโดนไล่แขนเพชรบูรพาก็ไม่ยอมพยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันวงในดูตีได้ไม่ได้ใครจะจับใครจะไล่แขนตีได้ดีกว่ากันครับตอนนี้
เริ่มจะเร่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพชรนทีครับโดยเฉพาะเกมที่วงในครับ อยู่นอกแบบดูโดนเตะเจาะยางเยอะด้วยครับ ฝ่ายที่ขยับเดินคือเพชรเอเชียเพชรบูรพาครับ แหมต้องผสมกับคู่แรกซะแล้วครับอ้าวเสียบไปก่อนครับเจอแข้งคืนมาโต้คืนด้วยแข้งขวาครับ
โอ้โหนี่ครับตอนนี้ หมดยกครับโอ้ยพักก่อนคู่เดียวครับ
ชกในเกมตั้งรับอีกแล้วนะครับโอ้โหปล่อยให้เพชรบูรพานี่ขยับเข้าไปเตะเจาะยางไปเจ็บๆหลายดอกนะครับ
อ้าวต้องใส่แล้วครับยกนี้ครับแหมก่อนหน้านี้ดูใจเย็นเหลือเกินนะครับเกมของเพชรนาทีครับ วงในว่ายังไงครับใหญ่กว่าตีไม่ตีครับแทงขวาเข้าไป แต่ว่า เพชรบูรพาก็โต้ตลอดนะครับวงในครับ
นี่ครับมายกนี้เข้มข้นแน่ครับโอ้โห นี่เอาโอ้โหคืนครับคนละแข้งเอาเสียบ มาในครับมาจับ นี่ครับ เสียบเข้าไปเพชรนทีเพชรบุรพา มานี่ครับมายังหาจังหวะไล่แขนสู้กันอยู่
โอ้โหดูจังหวะการกดแขนนะครับของเพชรบูรพาแต่ว่ามาโดนพลิกเหลี่ยมล้มลงไปในช่วงพักยกที่3นี่โอ้โหมิตรนครบอกให้เพชรนาทีนี่เดินเบียดขวางแทงเข้าไปดูว่าจะทำได้ตามที่สั่งหรือเปล่าเพราะตอนนี้จับบนนี่กลายเป็นเพชรบูรพามวยตัวเล็กนะครับเอาเริ่มจะเด้งตีสู้กันแล้วตอนนี้สงครามเข่ามาแล้วครับ
เบียดครับเบียดครับสถานการณ์กลับมาเบียดอีกครั้งหนึ่งแทงเข่าขวาเข้าไปตีคืนมา อ้าวเด้งครับเด้งเข่าขวาครับ แทงขวายัดเข้าไปครับ เสียบอีกทีหนึ่งอ้าวต่างคนต่างเสียบเลยครับ
โอ้โห นี่ครับ มาตอนนี้เสียงฮือเสียงฮานี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้มาว้า <laughs> โดนหักล้มลงไปครับเพชรบุรพา
เอาละครับมาได้เหลี่ยมบิดล้มไป2ครั้งแล้วนะครับยกนี้แล้วก็เริ่มจะเดินเสียบเพชรบูรพาก็ไล่แขนจับบนจับดีด้วยนะครับแต่ว่ายังตีไม่ถนัดมาถึงตอนนี้เพชรนาทีเริ่มจะสักกูถอยหลังแล้วก็แทงได้สวยๆครับบิดเหลี่ยมอีกแล้วครับโอ้ยสถานการณ์ใกล้เคียงวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ในเวที
อาศัยใหญ่อาศัยลูกแข็งแรงเลยครับวงในของเพชรนาทีครับ อ้าวตีมาเพชรบูรพาแล้วก็นี่ครับแหมปัดดอกนี้เอาซะสะอาดเลยครับ
โอ้โห
ดูว่าสถานการณ์คู่นี้นี่ถึงชิงดำแน่นะครับเบียดกันแบบนี้นะครับครั้งที่แล้วนี่ก็โอ้โหกว่าจะชนะกันนี่ก็เรียกว่าวินาทีสุดท้ายก็ว่าได้นะครับมาเจอกันวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับเกมการชกต่างฝ่ายต่างเบียดวงในนี่ก็ไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้ถ้าแบบนี้คำถามเกิดเลยครับสองภาคสองภาคพอหรือเปล่าพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาท่าทางยกสุดท้ายชิงดำอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเพชรนทีเพชรบุรพาเอานี่ครับ โอ้ตอนนี้มากองเชียร์สองฝ่ายเบิกเดิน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 ไป
ใครจะยุบจะย่นก่อนกันแค่นั้นเองครับ โอ้โหเย่นกันไปเย่นกันมาครับ ใครจะยุบก่อนอ้าวโดนไปหนึ่งแข้งแล้วก็แทงคืนหมดยกที่สี่แม่กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับ
นี่ทีมงานนี่เรียกว่าเบียดกันเลยครับ
โอ้โหอ่ะตอนนี้มายก5ปล่อยตัวออกมาครับมาตอนนี้เร่งเกมทั้งคู่เร่งเกมทั้งคู่ครับมาอยากจะฉายอยากจะโชว์ให้กรรมการด้านล่าง3ท่านเห็นจะเห็นจะตอนนี้มาเสียบเข้าไปตีเข้าไป
ดูจังหวะการจับนะครับโอ้เพชรบูรพานี่พอจับบนได้ก็เด้งตีได้สวยๆเพชรนาทีใหญ่นะครับแต่ดูจะช้ากว่าแล้วครับตอนนี้ต้องขยับเข้าหาบ้างเกี่ยวได้เอาโต้คืนได้ไม่ได้มีแข้งขวามาโอ้โหมาโดนเพชรบูรพานี่ล็อกแล้วก็เด้งตีตอนนี้วงในนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีกันเลยครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกจริงๆครับ
ฝุ่นตลบอีกแล้วคู่นี้ เอายังไงครับแม่โดนมายังเอาคืนไม่ถนัดครับ ก็ต้องเดินเข้าหาต่อครับค่อยๆขยโยกเข้าไปครับ แทงเข่าซ้าย แทงเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเอา ตีขวาเข้าไปครับ เสียบไม่เสียบอ้าวแหมมีหลักมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับวงในของเจ้าเพชร บุรพาครับ
อ่ะติดตามครับมาอีกประมาณครึ่งยกสุดท้ายโอ้ยศอกก็มาครับเพชรนทีมาแต่ว่าโดนแล้วเฉยๆโดนแล้วเฉยๆมาดูครับชิงเหลี่ยมเข่าเหลี่ยมเข่าครับ เอา โอ้โหมาจังหวะนี้อ่ะพอได้ครับ
เอาเลยครับเริ่มจะปล้ำในแล้วก็บิดตีได้สวยๆเหมือนกันเพชรนทียังคงเดินเบียดเข้าไปเอาวงในตีได้ไม่ได้พอล็อกได้นี่ก็โอ้ตีสวยๆไม่สนแล้วครับเพชรบูรพาก็พยายามไล่แขนแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ครับโอ้ เบียดกันไปหักลงไป นอกเชือกแล้วครับ
โอ้เลือดใครเลือดของใครครับ แล้วยังไงครับแหมสนุกตกขอบเวทีไปเลยครับ อาศัยลูกแข็งแรงแล้วครับเดินเข้าหาเมื่อสักครู่อ้าว แม่ ประมาณไม่ถึง1 นาทีครับต่างคนต่างพอแล้วครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับตอนนี้ออกมาเต้นคุมเชิงกัน ดูเวลายังเหลือนะครับอีก1 นาทีเกือบ1 นาทีครับจังหวะขยับเข้าไปเพชรนทีก็ไม่เดินเพชรบูรพานี่ก็ไม่เดินแล้วนะครับทีมงานทั้งสองฝั่งนี่มั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โหนี่ครับมาจัดแบบนี้ประกบแบบนี้เชื่อเหลือเกินครับมาพี่ๆแฟนๆน่าจะบอกหนุ่มโบ๊ทมาสองภาคความรู้สึกยังไม่น่าจะพอครับอาจจะต้องดูการตัดสินใจของหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชครับมาภาค3จะเกิดขึ้นเลยหรือเปล่าโอ้โห สถานการณ์นี่คู่นี้นี่คู่ขี้สูสีตั้งแต่ต้นเกมเลยครับพี่อาลี
เรียกว่ายังเบียดกันอยู่นะครับจนถึงตอนนี้นี่ยังมองไม่ออกจริงๆ เพชรนทีเองก็ ไม่เดินเพชรบูรพาก็ไม่เดินเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกกรรมการทั้ง3ท่านนั้นก็ต้องมาดูนะครับว่าจะออกฝั่งไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวดูครับฝ่ายแดงจะย้ำแค้นครับหรือว่าฝ่ายน้ำเงินครับมาจะตีตื้นได้อึดใจเดียวครับโอ้โหตอนนี้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวต้องดูครับภาคที่3จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
จะหันไปทางไหนนะครับดูนะครับ เป็นทางด้านของเพชรนทีนะครับโอ้โหเอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งอย่างเฉียดฉิวครับ